สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาพละศึกษานะครับ สัปดาห์นี้เรามาต่อกันในส่วนของสนามกีฬาบาสเกตบอลนะครับว่าสนามกีฬาบาสเกตบอลนั้นมีรูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นยังไงนะครับ นะครับ สนามกีฬาบาสเกตบอลนะครับ มีความแข็งและปราศจากสิ่งกีดขวางด้วยมาตรการยาวนะความยาวของสนามก็คือ ยี่สิบแปด เมตรนะครับ กว้าง สิบห้า เมตรนั่นเองนะครับ นะครับ ถ้าเรียนดูจากในในภาพนะครับก็จะมีจุดแต่ละตำแหน่งนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละสัญลักษณ์ในสนามเนี่ยมันบ่งบอกอะไรบ้างนะครับ อย่างหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือเส้นด้านข้างนะ คือบรรทัดเหล่านี้อยู่ที่ด้านข้างของสารและคั่นด้วยเครื่องหมายเดียวกันเพื่อทำเครื่องหมายเขตที่ถูกต้องในการเล่นนั่นเองนะครับ ส่วนหมายเลขที่สองก็คือ limit line นะครับ สายนี้ยังทำหน้าที่ในการคั่นเขตและจากการที่ผู้เล่นเปลี่ยนลูกบอลในการเล่นเมื่อเธอออกไปหรือทำตะกร้านั่นเองนะครับสามคือสายกลางนะครับ เส้นแบ่งเขตกลางเป็นผู้รับผิดชอบในการแบ่งสนามในครึ่งและกำหนดเขตป้องกันและผู้บุกรุกเป็นทีมใดทีมหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนหมายเลขสี่ก็คือนะครับหมายเลขสี่ก็คือบรรทัดสามจุดก็คือเอ่อสร้างขึ้นหลังบรรทัดนี้มีมูลค่าเป็นสามคะแนน เส้นคือหกเมตรนะครับเจ็ดเมตรห้าเมตรจากตะกร้า ก็คือหมายความว่าเส้นหมายเลขสี่ก็คือเป็นเส้นเขตโทษนั่นเองนะครับ ถ้าเรียนทำคะแนนจากในในเส้นก็คือจะได้สองคะแนนเนาะ ถ้าทำนอกเส้นจะได้สามคะแนนนะครับ ส่วนหมายเลขห้าคือฟรีนะครับ ฟรีคือโยนแถว มันมาจากบรรทัดนี้ว่าผู้เล่นที่จะทำให้โยนฟรีโยนลูกบอล เมื่อเปิดตัวผู้เล่นไม่สามารถขึ้นไปบนเส้นหรือแซงได้ก่อนที่ลูกบอลจะแตะขอบนั่นเองนะครับ คือเป็นจุดโทษนะครับนักเรียนเป็นจุดโทษของการชูตนะครับ หมายเลขห้า ส่วนหมายเลขหกคือโยนวงกลมฟรีเส้นขวาเส้นขวาอิสระมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามจุดหกห้า เมตรนะครับ ในระหว่างการโยนโทษฟรีนักกีฬาต้องอยู่ภายในรัศมีการโยนโทษฟรีนะครับ นั่นเองนะครับ ส่วนเจ็ดก็คือ lane line นะครับ เส้นเหล่านี้ใช้เพื่อระบุตำแหน่งที่ผู้เล่นต้องวางตัวเองเมื่อมีการโยนโทษนะครับ และดำเนินการในเขตที่ถูกจำกัด ผู้เล่นไม่สามารถออกจากตำแหน่งและเข้าไปในเขตที่ถูกจำกัดได้ จนกว่าลูกบอลจะออกจากมือผู้เล่นนั่นเองนะครับ ส่วนหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขแปดก็คือ Central Circle นะครับ ก็คือมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามจุดหกห้า นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางและตั้งอยู่กลางสนามบาสเกตบอล มันทำหน้าที่อะไรนะครับ คือมันทำหน้าที่ในการกำหนดเขตที่ผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในลูกในอากาศที่มีอยู่ออกจากมันจนกว่าทั้งสองจะสัมผัสลูก ก็หมายความว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันนั่นเองนะครับ คือเริ่มจากกึ่งกลางสนามนั่นเองเนาะ นะครับ อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกีฬาบาสเกตบอลนะครับในส่วนของสนามกีฬาบาสเกตบอลนะครับนักเรียนก็ได้รู้คร่าวๆแล้วว่า แต่ละตำแหน่งแต่ละเส้นแต่ละวงกลมครึ่งวงกลมรัศมีอะไรก็แล้วแต่ในสนามกีฬาบาสเกตบอลนะครับมันมีหน้าที่อะไรของมันนะครับทีนี้นักเรียนก็พอจะเข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องอะไรกันต่อนะครับนักเรียนก็รอให้นักเรียนติดตามแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ